เปิดลับนายแพทย์ใหญ่ผู้ทรงคุณวุฒิ กสม.ผู้มัดทักษิณป่วยปกติ สาม วันก็กลับได้ สุดโป๊ะอธิบดีกรมคุกยันเอง อาการปกติไม่น่าวิตกกังวล จากที่มีการรายงานค่ะถึงอาการป่วยของนายทักษิณซึ่งหลายองค์กรกำลังตรวจสอบอย่างเข้มข้น ว่าจะเป็นการป่วยทิพย์หรือไม่ โดยก็มีคำชี้แจงจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งข้อคิดเห็นของผู้ทรงคุณวุฒิ กสม.ที่พบว่ามีความแตกต่างอย่างน่าสงสัยถึงความผิดปกติ ทั้งนี้ทีมข่าว เดอะคริติก ค่ะยังมีการเกาะติดเรื่องดังกล่าวให้สังคมและผู้ที่สนใจในเรื่องนี้ได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทีมข่าวตรวจสอบล่าสุดค่ะก็พบความผิดปกติเกิดขึ้น และอยากจะชวนให้ประชาชนช่วยกันพิจารณา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพได้มีการตั้งโต๊ะแถลง โดยนายสหการเพชรนรินทร์ รองปลัดกระทรวงยุติธรรม ดร.อายุธสินทพันธ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ นายสิทธิสุชีวงศ์ รองอัยการกรมราชทัณฑ์ นายณัฐีทองปราด ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ นายแพทย์วัชชัย มิ่งบรรเจิดสุข ผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ทั้งหมดค่ะได้ร่วมกันแถลงข่าวเกี่ยวกับการดูแลนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีโดยระบุว่าเป็นกลุ่มเปราะบางอายุเกิน หกสิบ ปี ดูจากประวัติการรักษาและผลการตรวจจากแพทย์พบว่ามีโรคประจำตัว ต้องติดตามโดยแพทย์เฉพาะทางตลอด ซึ่งนายแพทย์วัชชัยค่ะกล่าวว่าโรคที่เฝ้าระวังคือโรคหัวใจ คือภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด มีปัญหาทางปอด เนื่องจากมีประวัติเป็นปอดอักเสบรุนแรงจากการติดเชื้อโควิดแม้จะหายแล้วแต่ยังมีพังผืดในปอด ทำให้มีอาการเหนื่อยง่าย ความดันโลหิตสูง กระดูกสันหลังเสื่อม กดทับเส้นประสาท ทำให้มีอาการปวดเรื้อรัง การเดินทรงตัวผิดปกติ ขณะที่อธิบดีกรมราชทัณฑ์กล่าวว่าอาการของนายทักษิณนั้นปกติ ไม่มีอาการวิตกกังวล ไม่ได้ร้องขออะไรพิเศษ ในส่วนของทรงผม ถ้าไม่ยาวก็จะไม่ตัดไม่ใช่กล้อนผมอย่างนักโทษทั่วไป เพราะท่านเป็นผู้ใหญ่และเป็นผู้สูงอายุ สำหรับขั้นตอนการกักตัวจะอยู่ในอาคารสถานพยาบาลของเรือนจำพิเศษกรุงเทพ จัดให้อยู่คนเดียวไม่ปะปนกับคนอื่น สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนหรือว่ากสม.มีการรายงานผลการตรวจสอบการละเมิดสิทธิมนุษยชน การเลือกปฏิบัติและสิทธิของผู้ต้องขัง กรณีถูกร้องเรียนว่านายทักษิณได้รับสิทธิรักษาพยาบาลดีกว่าผู้ต้องขังรายอื่น โดยผู้ถูกร้องที่หนึ่งเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร และโรงพยาบาลตำรวจซึ่งเป็นผู้ถูกร้องที่สองโดยผู้ถูกร้องที่หนึ่งชี้แจงรับตัวนายทักษิณเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีต่อมาเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา พยาบาลเวรรายงานว่านายทักษิณมีค่าความดันโลหิตสูง มีอาการอ่อนเพลีย หายใจเหนื่อย แน่นหน้าอก ระดับออกซิเจนปลายนิ้วต่ำ ส่วนความเห็นของผู้ทรงคุณวุฒิที่กสมรายงาน เช่น รองศาสตราจารย์ไวยพจน์จันทร์วิมเรือง ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิทธิพลเมืองและสิทธิการเมือง ให้ความเห็นว่า จากข้อมูลด้านสุขภาพที่มีอยู่เห็นว่าอาการโดยทั่วไปของนายทักษิณถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ ยกเว้นค่าออกซิเจนในเลือดที่ตรวจจากปลายนิ้วถือว่าต่ำกว่าปกติ ส่วนโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ซึ่งก็เป็นโรคประจำตัวที่ต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง ถือเป็นภาวะที่อันตราย เนื่องจากอาจจะทำให้หัวใจวายได้ ซึ่งต้องรักษาโดยการผ่าตัดใส่บอลลูนโดยแพทย์ ซึ่งสามารถใช้สายสวนหัวใจแล้วทำบอลลูนได้ ซึ่งใช้เวลาไม่เกินหนึ่งวันและผู้ป่วยสามารถกลับบ้านได้หลังจากการทำบอลลูน สอง วัน ทั้งนี้เป็นเพียงการวิเคราะห์เบื้องต้น เนื่องจากไม่ทราบว่ามีโรคแทรกซ้อนอื่นร่วมด้วยหรือไม่ ผู้ป่วยมีประวัติเคยติดเชื้อโควิดแล้วมีภาวะปอดเป็นพังผืด เข้าใจว่าเป็นโรคพังผืดอุดกั้นในถุงลม ซึ่งจะทำให้ปอดทำหน้าที่แลกเปลี่ยนออกซิเจนเข้าสู่ระบบเลือดได้ไม่ค่อยดี แต่ต้องดูจากภาพ ซี ที สแกน ว่าในปอดมีพังผืดมากน้อยเพียงใด และออกซิเจนต่ำมากน้อยเพียงใด โดยค่าปกติอยู่ในช่วงร้อยละ เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเก้า หากระดับออกซิเจนต่ำกว่าร้อยละ เก้าสิบห้า ลงมาถือว่าอันตราย เพราะอาจจะทำให้ผู้ป่วยช็อกได้ ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์สามารถควบคุมอาการพังผืดเรื้อรังในปอดได้ด้วยยาพ่น ส่วนกรณีของหมอนรองกระดูกเสื่อมหรือว่ากระดูกไขข้อเสื่อมไม่น่ากังวล เพียงทำให้มีอาการปวด กล้ามเนื้ออ่อนแรงเคลื่อนไหวไม่ได้เท่านั้น ไม่อันตรายถึงชีวิต และต่อมาวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวิษณุเครืองาม อดีตรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่นายสนธิลิ้มทองกุล อดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรออกมาระบุว่าบุคคลที่อยู่เบื้องหลังที่ช่วยนายทักษิณอยู่โรงพยาบาลตำรวจ โดยที่ไม่ต้องเข้าเรือนจำ นายวิษณุชี้ว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริง พร้อมกับมีการเล่าถึงเหตุการณ์ขณะนั้นว่าตนอยู่บ้านมีเจ้าหน้าที่จากกรมราชทัณฑ์โทรศัพท์มาแจ้งว่านายทักษิณป่วยหนักจะต้องนำส่งโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งตอนที่เจ้าหน้าที่โทรมานายทักษิณก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจแล้ว และเป็นเวลาดึกประมาณเที่ยงคืนตนจึงได้มีการแจ้งกลับว่าก่อนแล้วแต่ขอให้ดูตามอาการก็แล้วกัน และตอนนั้นตนก็ยังคิดว่านายทักษิณน่าจะอยู่รักษาอาการประมาณ สองถึงสาม วัน เพราะตนไม่รู้ว่านายทักษิณป่วยหนักขนาดไหนและป่วยเป็นอะไร